ครับผมอยู่ บนเครื่องบินนะครับซึ่งเดินทางกลับมาจากดูไบ แล้วก็ต่อเครื่องที่เมืองมุมไบประเทศอินเดียครับ อยากจะเล่า อะไรให้พี่น้องฟังนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องฮาลาลฮาลวงมหาชน ผมคุยกับพี่น้องที่นับถือมุสลิมในอินเดียนะครับนี่คือมาม่า ผมพูดคุยในเรื่องฮาลาลนะครับผมพูดคุยในเรื่องฮาลาลคนอินเดียไม่เข้าใจคำว่าฮาลาลคืออะไรนะครับ ทั้งๆที่เขาก็เป็นคนมุสลิมนะครับเป็นคนมุสลิม นี่คือมาม่าที่ขายในท้องตลาดและก็เสิร์ฟบนเครื่องบินนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ คนที่ใช้บริการบนเครื่องบินก็จะมีทุกชาติศาสนา แล้วก็ นั่งกับคนมุสลิมนะครับเขาก็กินมาม่าที่ไม่มีฮาลาลนะครับ แล้วก็อีกอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็น เขาเรียกว่า เครื่องดื่มที่ นิยมทั่วโลกนี่คือโคคาโคล่านะครับ ซึ่ง เสิร์ฟบนเครื่อง ที่เดินทางจากมุมไบ กับแบงคอกนะครับเดินทางกลับไทย พยายามดูนะครับสินค้า ที่เสิร์ฟและก็ขายใน เครื่องบินหรือบนเครื่องบินนะครับก็ไม่ปรากฏในเรื่องของฮาลาล ผมอยากจะ เรียนถามและตั้งข้อสังเกตไปยังฮาลาลในเมืองไทยวันนี้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทุกอย่างสินค้าทุกประเภทต้องขอฮาลาลหมดเลย นะครับแล้วก็รายได้ที่เก็บกับผู้ประกอบการที่ใช้คำว่าค่าธรรมเนียมหรือค่าอะไรไม่รู้ละครับเยอะแยะไปหมดค่าตรวจ บ้างค่าตรวจสอบโรงงานค่าอนุญาตอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเงินไปไหนครับ